نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده، نحن كلنا على خطر. نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านครับ เวลาพี่น้องที่ ได้รับความรู้ ได้ประโยชน์อะไรในส่วนไหน ของรายการ จากสถานีโทรทัศน์ไวท์แชนแนล ไม่ว่าจะเป็นใครพูดก็ตาม และพี่น้องได้รับความรู้แล้วก็พี่น้องได้รับความเข้าใจ ต้องรีบขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับว่า ขอให้เราเป็นผู้ที่ นอบน้อมถ่อมตน เป็นผู้ที่มีความสงบเสงี่ยม เพราะว่า ความรู้ที่เรามีอยู่เนี่ย ถ้าหากว่า มันไม่ได้ทำให้เราถ่อมตนต่ออัลลอฮ์ไม่ได้ทำให้เราถ่อมตนกับผู้คน เป็นความรู้ที่กำมะลอ เขาเรียกเป็นความรู้ที่ ไม่ใช่ผู้รู้ที่เขามีความรู้แล้วเขาปฏิบัติตนเย่อหยิ่งแบบนั้น ผู้รู้ที่ เพียงเป็นผู้สะสมข้อมูลเนี่ยไม่ใช่ผู้รู้ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการ ผู้รู้ที่อิสลามต้องการนี่ก็คือ อินนามายัคชัลลอฮ์ มินอิบาดีฮิลอุลามะอินนัลลอฮะอาซีซุนกอฟูรแท้จริง ผู้ที่จะเป็นผู้ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เป็นอย่างดี และสามารถเห็นพิสูจน์ ดูได้จากการปฏิบัติดูได้จากคำสอนดูได้จากอามานะห์ดูได้จากความอิคลาสของเขาเนี่ยนะครับ จะเห็นว่าคนเหล่านี้ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ก็คือเป็นผู้ที่รู้เป็นอุลามะเป็นอาลิมเป็นผู้ที่มีความรู้ เพราะฉะนั้นผู้ที่มีความรู้ที่แท้จริง ผมเองก็ขอดุอาต่ออัลลอฮ์นะ ให้ข้าพระองค์เนี่ยเป็นผู้ที่มีความรู้แล้ว ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากที่สุด ยาอัลลอฮ์ได้ทรงโปรดนะครับ ให้ข้าพระองค์และก็วิทยากรทุกคนที่อยู่ในสถานีโทรทัศน์ White Channel เป็นผู้ที่มีความรู้แล้วนำไปสู่การยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากที่สุด เรื่องที่อยากจะพูดคุยกับพี่น้องในวันนี้เนี่ย ก็คืออยากที่จะให้พี่น้องรับรู้เข้าใจ ในสิ่งต่างๆที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้บัญญัติเอาไว้ในศาสนาของพระองค์ รู้เรื่องใดก็ตามแต่ ต้องพยายามเป็นผู้ที่ถ่อมตนต่ออัลลอฮ์ ยอมจำนนที่จะได้ปฏิบัติตามในสิ่งที่เราได้รับรู้มานี่แหละเขาเรียกเป็นผู้ที่ถ่อมตนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พอรู้มาแล้วปั๊บถ่อมตนกับผู้คน ก็คือนำเอาสิ่งที่เราได้รับรู้เนี่ยพยายาม ไปบอกเขาไม่ได้ก็ปฏิบัติ เพื่อได้เป็นแบบอย่างแก่ผู้คนว่า คนที่เขาเรียนรู้มาแล้วเขาถ่อมตนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแบบนี้เขาเปลี่ยนแปลงตนเองและเขาเป็นผู้ที่ไม่เย่อหยิ่งและเขาเป็นผู้ที่มีความสงบ มีความสุขุมนอบน้อมถ่อมตน เพราะความรู้กับความนอบน้อมถ่อมตนเนี่ยมันเป็นของคู่กัน ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะยกย่องใครก็ตามแต่ให้สูงส่งขึ้น พระองค์จะดูซิว่าคนคนนี้เป็นผู้ที่นอบน้อมถ่อมตนกับผู้คนหรือเปล่า นอบน้อมถ่อมตนกับพระองค์หรือเปล่า ผมประทับใจในคำสอนของท่านอุมัรอิบนุคอตตอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ท่านอุมัรเนี่ยถือว่าเป็น ผู้หนึ่งนะครับที่มีคำพูด ที่มันเป็นปรัชญา มีคำพูดที่สอดแทรกในแง่คิดและข้อเตือนใจได้อย่างมหาศาล คำพูดของท่านอุมัรอิบนุคอตตอบต่อแต่ละคำพูดเนี่ยถ้าเกิดว่าเราได้นำเอามาศึกษาแล้วเนี่ยมันเกิดประโยชน์กับชีวิตของเรามากมายเหลือเกิน ตัวอย่างเช่นคำนี้ ท่านอุมัรอิบนุคอตตอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้ได้ได้กล่าวอย่างนี้นะครับว่าตะอัลละมุลอิลมะวะอัลลิมูฮุนนาส ท่านทั้งหลาย จงศึกษาหาความรู้ แล้วก็จงสอนความรู้นั้นเนี่ยให้แก่ผู้คน หมายความว่าพยายามที่จะศึกษาหาความรู้พอรู้มาแล้วเนี่ยอย่าเก็บเอาไว้ที่ตัวเองพยายามบอกผู้คน และเดี๋ยวนี้ในการบอกผู้คนเนี่ยบอกได้เยอะพี่น้อง มีหลายๆคนนี่นะครับเขาพิมพ์หะดีษใส่เข้าไปใน ทำเป็นจากโปรแกรม Photoshop มานะใส่ไปแล้วก็อ่านแล้วก็แง่คิดที่ได้รับ แล้วก็ส่ง เพื่อนผมเองก็ได้รับเออ พอได้รับแล้วก็ นึกถึงประเด็นหนึ่งนึกถึงบางเรื่องบางสิ่ง แล้วก็นำเอาสิ่งนั้นเน่ยเป็นโปสเตอร์ตรงนั้นแล้วเอามา พูดให้เราได้เกิดแง่คิดอีกทอดหนึ่ง บางทีเนี่ยเราไม่ได้ไปอ่านเองแต่เขาส่งมาให้ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้ที่ส่งแล้วก็คนที่ทำแบบนี้ คือได้เรียนรู้ไปแล้วได้รู้ถึงความหมายของหะดีษหรือไปถอดเทปจากจากบรรดาคณาจารย์คนไหนก็ตามแต่ในหะดีษที่มันให้แง่คิดในหะดีษที่มัน อ่านแล้วมันเกิดจิตสำนึกที่ดีมันเกิดข้อคิดข้อเตือนใจที่ดีก็ส่งมาให้กัน พอเรียนรู้แล้วไปสอนคนอื่นไม่ได้ก็ส่งสิ่งต่างๆที่เป็นแบบนี้ให้แก่กันและกันอัลฮัมดุลิลลาห์เดี๋ยวนี้นะ การเรียนรู้และการถ่ายทอดความรู้ตรงนี้ไปถึงผู้คนเนี่ยนะมันทำได้ง่ายเหลือเกิน สมดังเจตนารมณ์ที่ท่านอุมัรอิบนุคอตตอบต้องการ ที่จะให้ บ่าวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นแบบนี้คือได้เรียนในสิ่งที่เป็นความรู้แล้วก็ได้บอกต่อได้สอนแก่ผู้คน เพราะมันเป็นคำสั่งเสียของท่านนบีนะครับท่านนบีบอกว่าบัลลิกวอันนีวะลาอายะ ท่านทั้งหลายจง เผยแพร่ไป เผยแพร่บอกให้รู้ทำให้ถึง บัลละก็เนี่ยทำให้ความรู้ตรงนั้นไปถึงผู้คนนั่นก็คือการเผยแพร่การบอกการสอนการบรรยาย แม้ว่าจะอายะเดียว แม้ว่าจะอายะเดียวที่เราเข้าใจแล้วเราก็รู้แล้วเราก็ได้ข้อคิดข้อเตือนใจแล้วเราก็เขียนแล้วเราก็บอกไปแม้ว่าจะไม่เขียนโอเคอัดเป็นคลิปแล้วเราก็บอกไปแต่ว่ามันจะต้องเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะ แต่รับมาจากผู้รู้ในสิ่งที่มันมั่นใจว่าถูกต้อง จากความเข้าใจที่แท้จริงแล้ว นะครับบอกต่อ อย่าเก็บเอาไว้ วะตะอัลละมูละฮูอัลวะกอรวัสสกีนะ แล้วก็จงไปเรียนไปศึกษาหาความรู้จากผู้รู้เรื่องอะไรครับ เรื่องวะกอร ความนอบน้อมถ่อมตนวัสสกีนะสกีนะความสุขุม นอบน้อมถ่อมตนแล้วก็สุขุม จงไปเรียนมาจากเขาด้วย พอไปเรียนมาจากเขาแล้วเราก็ต้องเป็นผู้ที่นอบน้อมถ่อมตนสุขุมสงบเสงี่ยมด้วย นี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมพยายามอย่างยิ่งที่จะให้ตัวของผม เป็นลักษณะอย่างนี้ พอได้รับรู้อะไรแล้วนี่นะครับก็จะพยายามขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราถ่อมตนให้เราสุขุมให้เราเป็นผู้ที่สงบเสงี่ยม ไม่ใช่เป็นผู้ที่ทำอะไรอะไรในลักษณะที่สังคมมองว่าโอ้มัน กระเปิบกระปาบ โวยวาย ไม่สบัดไม่อดทน ไม่อยากที่จะให้ สภาพ ที่มันไม่ดีงามเหล่านี้นะครับเป็นที่เห็นเป็นที่ประจักษ์ต่อคนในสังคม ก็ต้องพยายามนะพี่น้องมาพยายามนะ พอเรียนรู้อะไรไปแล้วเราต้องเปลี่ยนแปลง คนนะถ้าหากว่าเป็นผู้ที่นอบน้อมถ่อมตน มีมารยาทที่ดีงามมีคำพูดที่ไพเราะสุภาพแล้วก็นิ่มนวล นิสัยก็ตามแต่เป็นผู้ที่มีความสงบเสงี่ยมสุขุม ถ่อมตน คนอย่างนี้แหละ นะครับที่อุมัรต้องการอยากจะเห็นว่าเป็นผู้ที่มีความรู้แล้วแล้วก็นอบน้อมถ่อมตน คนที่มีความรู้แล้วนอบน้อมถ่อมตนนะครับพี่น้องส่วนใหญ่แล้วผู้คนเนี่ย จะมาหา คนเนี่ยจะมาหา คนเนี่ยจะจะถาม คนเนี่ยจะจะอะไรนะเข้ามาศึกษาหาความรู้ความเข้าใจ และเมื่อถึงจุดนั้นแล้วนี่นะครับอัลฮัมดุลิลลาห์จะพูดอะไรจะสนทนาพาทีกับใครก็ตามแต่มักจะเป็นที่สนใจเพราะอะไรก็เห็นว่าเราเป็นคนที่นอบน้อมถ่อมตน เราเป็นคนที่มีความเป็นกันเองเราเป็นคนที่ไม่ถือเนื้อไม่ถือตัวเราโอ้อาจารย์คนนี้นะเป็นที่รู้จักแล้วก็เป็นผู้ที่ไม่ไม่ถือเนื้อถือตัวเป็นคนกันเองเป็นคนที่คุยแบบสุภาพเป็นคนที่คุยแล้วมันความมันเกิดความสุขมันอยากจะรู้ในสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องก็ต้องเป็นแบบนี้แหละ ถ้าอยากเป็นผู้ที่รู้แล้วเข้าใจในบางสิ่งบางอย่างของศาสนาแล้วเอาเรื่องนี้ไปพูดต่อในในวงสนทนา และเป็นที่ยอมรับ เราจะต้องเป็นผู้ที่นอบน้อมถ่อมตน ไม่ว่าจะต่อผู้คนหรือต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ตาม ท่านอุมัรบอกต่อไปอย่างนี้นะครับวะตะวาดออูลิมันตะอัลลัมตุมมินฮูวะลิมันอัลลัมตุมูฮูอัลลอฮุอักบัร เป็นคำสั่งเสียเลยนะ ประทับใจคำพูดตรงนี้มาก ท่านบอกว่า ท่านทั้งหลายจงนอบน้อมถ่อมตนกับผู้ที่ท่านไปเรียนรู้จากเขา อย่าเย่อหยิ่ง อย่าเป็นคนที่กักขระอย่าเป็นคนที่ไร้ความสุภาพอย่าเป็นคนที่ไม่มีมารยาท ต้องเป็นคนถ่อมตนมีมารยาทกับครูบาอาจารย์ที่เราไปศึกษาหาความรู้จากเขา และลิมันตาอัลลิมันอัลลัมตูมูฮู และแก่บุคคลที่เราไปสอนต่อจากเขาเนี่ย รับรู้จากคนคนหนึ่งมาแล้วในความรู้ความเข้าใจแล้วก็ต้องการที่จะบอกต่อสอนต่อเนี่ยพี่น้องทำยังไงต่อต้องเป็นผู้นอบน้อมถ่อมตนด้วย โดยแน่นอนอย่างยิ่งท่านอุมัรอิบนุคอตตอบได้รับสิ่งเนี้ย มาจากการอบรมสั่งสอนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างแน่นอน เพราะท่านนบีบอกไว้ในหลายหะดีษนะครับเกี่ยวกับเรื่องของความนอบน้อมถ่อมตน นะครับโดยเฉพาะกับบรรดาผู้รู้แล้วเนี่ยนะ แล้วก็ผู้ที่จะสอนผู้อื่นต่อ และรวมเฉพาะอย่างยิ่งคนที่รับรู้แล้วเนี่ยจะต้องอยู่ในซีฟะห์ลักษณะของการนอบน้อมถ่อมตนให้มากๆท่านนบีสอนอย่างนี้นะครับพี่น้อง เป็นหะดีษที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามบัยฮะกี รายงานจากท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ท่านอบูฮุรอยเราะห์ได้รายงานว่า ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวอย่างนี้ มันตะวาฎออะลิอะคีฮิลมุสลิมรอฟะอะฮุลลอฮ์วะมานิรตะฟะอะลัยฮิวะฎออะฮุลลอฮ์ ชัดเจน บุคคลใดก็ตามแต่ ที่นอบน้อมถ่อมตนต่อพี่น้องมุสลิม ให้เกียรติเขามีมารยาทที่ดีต่อเขาพูดที่ดีต่อเขาให้ความเป็นกันเองแก่พี่น้องของเขา นี่แหละเขาเรียกว่านอบน้อมถ่อมตน อย่าถือว่าโอ้ เรากับเขาคนละระดับกันโอ้ยรวยต่างกันโอ้มีชื่อเสียงต่างกัน เนี่ย กลัวเนี่ยกลัวบรรดาผู้ที่มีความรู้อันนี้ผมก็ต้องเตือนผมเองอย่างหนักเลยนะเตือนผมเองเป็นคนแรกเลย หมายถึงตัวผมเองแล้วก็ใครที่จะได้รับประโยชน์จากตรงนี้ก็เอาเอาประโยชน์ไปใช้ ต้องเตือนว่าบางทีเรา ก้าวขึ้นมาสู่ในบางพื้นที่เป็นที่รู้จักของคนในสังคมแล้ว กลัวเหลือเกินว่าเราจะไม่ให้เกียรติต่อผู้รู้ที่เขาอยู่ในพื้นที่ตรงนั้น เนี่ย จึงอยากที่จะบอกผ่านรายการตรงนี้นะครับไปถึงวิทยากรทุกคนไม่ว่าจะอยู่ในค่ายไหนก็ตามแต่ ถ้าหากว่าท่านเป็นผู้ที่เป็นที่รู้จักของสังคมแล้ว อย่าปล่อยปละละเลยบรรดาผู้ที่เป็นผู้รู้ด้วยกัน ที่ท่านทั้งหลายจะต้องถ่อมตนรวมทั้งตัวผมเองด้วยต้องถ่อมตนต่อคนเหล่านั้น เพราะเรากับเขาทำหน้าที่เดียวกัน ทำหน้าที่บอกสารที่เรียกว่าอิสลามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปสู่ผู้คน เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่างานของเราเนี่ยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะรับหรือเปล่าบางทีของคนคนนั้นเนี่ย ที่เขาไม่เป็นที่รู้จักของสังคมเลยอัลลอฮ์รับงานของเขามากกว่าของเราก็ได้เขาสูงส่งมากกว่านะครับมากกว่าเรานะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ เพราะไม่แน่เหมือนกัน คนที่เป็นที่รู้จักของสังคมมีชื่อเสียงในสังคมแล้วเนี่ยนะบางทีทำอะไรอะไรไปแล้วใจมันแฝงเร้นไปด้วยการโอ้อวดบางทีก็มีตรงนั้นบางทีมันก็ไม่ได้ทำอะไรอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์เพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะละอียาซุบิลลาห์ ขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ให้พ้นจากสิ่งนี้ด้วยเถิดบางทีเขา แม้ว่าไม่เป็นที่รู้จักในสังคมแต่เขาเป็นที่รู้จัก สำหรับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสูงส่งสำหรับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากกว่าเราก็ได้ พี่น้อง ประเด็นสำคัญคือ พี่น้องเรียนรู้อะไรอะไรในศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วพี่น้องต้องถ่อมตน ถ่อมตนในที่นี้ก็คือพูดจาไพเราะสุภาพอ่อนโยน ยิ้มแย้มเป็นกันเองไม่ถือเนื้อถือตัวกับผู้คนเป็นผู้ที่มีมารยาทดีต่อผู้คนอันเนี้ยเขาเรียกว่านอบน้อมถ่อมตนต่อผู้คน นี่คือ ลักษณะสำคัญของบรรดาผู้ที่เรียนรู้ศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วต้องเป็นผู้ที่นอบน้อมถ่อมตนนะครับ วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์
نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.